เรามาสุดดอยเลยนะคะ พิงดอยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินขึ้นไป ไปเลยค่ะ ธารารถเช่านะคะ แนะนำเลย ที่เทพเสด็จนะคะ ดูเลยค่ะ ธรรมชาติล้วนๆเลย สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ คุ้มค่ากับการ อันนี้ต้นกาแฟนะคะ คุ้มค่ากับการที่เรา มามากเลย สวยไหมคะ?